พวกพี่โหลดช้ากันอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูต้องถามสเปคคอมมึงว่าที่อะไรจะกูความสาว
ขอบคุณพี่มาสุดท้ายผม พี่โหลดลงไปเอ้ย
อ๋อเออเพราะเมื่อกี้มันต่อเครื่องปริ้นอยู่อะ
โอเค
กล้ากล้ามึงมึงถือเทอร์โมมิเตอร์กับไฟฉายไป
อุ้ย ทำไมไฟฉายอันนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะ
เออมึงหยิบไปเอ้ยไอ้ไฟฉายนี่ดีกล้า ใช่มองแทบไม่เห็นเลยมึงพูดได้เลยแล้วมึงก็ถือเทอร์โมมิเตอร์เหลืองๆไปเอาไปเกษมไปเกษมกล้าไปเกษมไป
ไอ้โทโมมิเตอร์อะไรเนี่ยสีเหลืองๆเหรอพี่อันนี้ป่ะ
แล้ว เออ ไม่ใช่ไม่ใช่มาเกษม
เอ้าผมไม่มีไอ้เหลืองๆอ่ะ
ถือยูวีถือ ยู วีไปไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เสมอ่ะ
รีโมทแอร์
เออเออไป
อ่ะ
กล้า เออเออไปไปไปเกษมไปแล้วเนี่ยมึงปรับมึงปรับเสียงได้นะกล้ากด อี ซี แล้วไปที่ option อ่ะ
น่ากลัว โอ้โห
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยพี่มาแล้ว
มาเร็วมาก ทำไมมันมองไม่เห็นเลยไฟฉายผมอ่ะ
กล้าเดินตามเสียงกล้า
มันมองไม่เห็นเลยพี่ขอร้องล่ะ
บอกให้ตามเสียงไง
ไอ้กี่กี่กี่ไม่ต้องมากูอ่ะแค่แบบนี้ไอ้กี่มาคนเดียว
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้กี่ไอ้กี่แยกแยกแยกไปทางแกแยกไปทางกี่ไอ้กี่มึงขึ้นชั้นสองไปเลย
กล้าข้าไปกับพี่ปากกา
อืมผมไปอ่ะผมไปผมไปพี่กี่แล้วกัน
อ่าไปไปไปก้าไป
เออไอ้ดิ
หาเพื่อนไอ้เหี้ย เนี่ยมึงไง
อ้าเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกล้า คิดถูกปะเนี่ย กล้าไม่กลัวใช่ปะ
ผมไม่กลัวผมไม่กลัว
ถ้าเจอกระดูกตามพื้นอะไรบอกกูด้วยนะไอ้กี่หิวตอนนี้อยากกินหิวตอนนี้อยากกิน
ทำไมผมหนาว
งง
เจอเจอพี่เจอเจอ
มีอะไรมีอะไร
เจอม็อบเจอม็อบคนเยอะมากเลยตอนเนี้ยดูดิม็อบม็อบ พี่กี่ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่ไม่ทิ้งกล้าหรอก
ไอ้กี่มึงสลับไฟฉายไงกัน
ทำไมอ่ะ
ก่อนที่ไอ้ก้าจะน้ำลายยืด
Give us a sign turn on the light turn on the light turn on and I think about you are a ghost and you show the evidence for me please show me show me the money in the รายการ
ใครเป็น ที่อะไร
in the ช่อง cable and you to go and uh, show yourself to us because us is a have a time in the ห้าทุ่ม because ก้า is a late
เฮ้ย
อ่า
พี่พี่มีคนโทรมา
อะไรอะไรไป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 ก้าไปห้องที่มีโทรศัพท์ไปห้องที่มีโทรศัพท์
พี่พี่กี่ทางขวา
ไปห้องที่มีโทรศัพท์ไปกี่ไปด้วยไปวัด
ไปเลยไปเลย
ทางนี้หรอ
ใช่ใช่ เนี่ยผมว่าห้องขวาเนี่ย พวกผมหลงทางแล้วพี่ทำไงที่เนี่ย
หาไม่เจออ่ะมันอยู่ฝั่งพี่เสม
อ้า
เริ่มเปิดเวลา
อ้า
กูหาอยู่ไม่เห็น
คือแบบถือเทียนไอ้เหี้ย
กล้าเปิด อีเอ็ม เอฟ ด้วยกล้ากล้าที่ขวา อี เอ็ม เอฟ ด้วยกล้ากล้าเข้ามา
ว่า
วะอะไรคือเปิด อี เอ็ม เอฟ พี่อาจารย์นีเหรอ
ที่ขวาที่ขวาที่รีโมทแอร์
ฮะ
รีโมทแอร์ก้ารีโมทแอร์
คืออะไรอ่ะ
มึงมึงเลื่อน scroll เมาส์
อ่าหยิบรีโมทแอร์ขึ้นมาและที่ขวา
เออเออแล้วกดตัว T กดตัว T เปิดไฟฉายก้าเออนั่นแหละ
อ๋อ ทำไมเราไม่มาตอนเช้าเหรอพี่ผมอยากรู้
เออนั่นดิ
เออ
ตอนเช้าตอนเช้าเขาจะไม่โผล่มาเขาจะโผล่มาตอน
อ้าวเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่มาในห้องสุดทางเลย
โอเค คลิปอัพซ้าย คลิปอัพขวาคลิปอัพซ้ายคลิปอัพขวา ไหนอะพี่เจออะไรอะ ไม่เจออะไรเลยพี่
Fingerprint fingerprint ปิดครับมึงครับ
ไม่ได้ปิดกิไม่ได้ปิด
ไอ้กิมึงปิดไอ้กิมึงปิดกูรู้มึงปิดแน่นอนมึงเป็นคนปิด
กิไม่ได้ปิด
กูเลยเลยโอ้โหเมื่อกี้กูลุกไม่ติดโอ้ลุกไม่ติดก็มากูพูดไม่ชัดเลยไอ้กิ
ถ้ากิไม่ได้ปิด ผมพี่หมดหัวนะครับ
อ้าวกูไม่มีผมอยู่แล้วกูทำยังไงให้กูทำยังไงกูมีอะไรไปต่อสู้
กิไม่ได้ปิดพี่
ไอ้ก้ามานี่ก้ามาก่อนก้าเดินกลับมาก่อนก้าเดินกลับมาก่อน
ทำทำไมเปิดไฟอ่ะ
อ่าก้า
พี่เปิดพี่
ก้าถือไอ้นี่ไฟฉายนี้
กลัวกล้ากลัว
ก้าถือไฟฉายนี้ไว้แล้วก็ส่องที่ประตูข้างในมันจะมีรอยนิ้วมือ Show yourself Show yourself
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ก้าห้องไหนห้องนี้เหรอ
ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
ห้องที่ปิดประตูอยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะห้องนี้เลยค่ะเขาเป็นคนปิดค่ะ นี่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 
เท่าไหร่ก้ากล้าเดินอีกอุ้ยกล้ากล้าออกออกออกกล้าอุ้ย
เชี่ย
กล้าอย่าออก กล้ามานี่กล้ามากับพี่
โอ้เชี่ย
อ่าโอเคแบบ
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมีสี่ห้าดวงเลยพี่
มึงต้องได้ห้าให้ได้เว้ยกล้ามึงต้องได้ห้าให้ได้
เขาเปิดไฟให้
เมื่อกี้สี่หรือห้าสี่มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว สี่สี่สี่ก้าสี่ก้าไฟฉาย ยู วี มึงมึงตรงประตูตรงประตู
อุ้ย นี่ไง
เออมึงมึงมึงเออมึงมึงเงยเงยเงยขึ้นเออโอเคโอเคแป๊บนึงนะ
มา
โอเคสวยงามกล้ากลับไปเอาของก่อนกล้า เราต้องไปเอากล้อง
อะไรวะเนี่ย
กล้าสรุปว่า อี เอ็ม เอฟ มึงเลเวลอะไร
โอ้ยโอ้ย
มันมันมันขึ้นห้าป่ะมันขึ้นห้าป่ะอุ้ยไอ้กล้ากล้าหลบก็กล้าหลบกล้าหลบหลบหลบกล้าหลบนี่นี่นี่กล้ากล้ามานี่มานี่มานี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีต้นไม้ด้วยเหรอเนี่ย ปลอดภัยป่ะพี่
รอดไหมรอดไหม
กล้า
รอดครับ
รอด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 ไปกล้ากล้าเปิดไฟไป
อุ้ยทำไมกี้ได้ยินเสียงเขาเลอใกล้มากเลยอะเมื่อกี้
อ่า
<laughs>
ไอ้ไอ้กล้ากล้ากล้าส่องไฟฉายพี่หน่อย
ฮัลโหลอันนี้ขาดอะไรบ้างอ่ะจะไปเอาให้
โอเคโอเคโอเค มึงจะกระพริบไฟฉายทำไมนะ แค่นี้มันยังหลอนไม่พออีกเหรอ ก็ต้องมาแบกกล้องให้พี่ว่ะ
โอเคพี่
เฮ้ยมา
เฮ้ยเขามาจริง
กล้ากล้ากล้าซ้ายซ้ายซ้ายหลบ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 ซ้ายหลบซ้ายหลบซ้าย
เฮ้ยทำไมดุจัง ทำไมตัวนี้มันดุจังเลยอะ
One hour later. Two hours later.
เชี่ยยังอยู่อยู่เลยอะ เดี๋ยวอะไรอะ
ออกมาออกมาออกมาได้ออกมาได้
เฮ้ยพี่ทำไมตัวนี้มันดุจังอะ
พี่เห็นอยู่ปะเนี่ย
เต็ม
พี่เสม
อยู่ใช่ไหม
แล้วทำไมเสียงเบาอย่างนั้นอะ
มันวิ่งไล่กูไงเมื่อกี้กูเจ็บคอเลยอ่ะ
<laughs>
กูร้องเลยกูกดวีไม่ได้อะเดี๋ยวผีมันโหดอ่ะกูก็เลยร้องของกูอยู่คนเดียวใน stream ของกู
พี่มันโหดใช่ไหมอะ ผมกลัวแล้วอะผมไม่ไหวแล้วอะ
ไม่โหดแต่ว่าเราอ่าไอ้ก้า
ได้ เออเรา
มึงแค่วิ่งตรงๆกด shift เรารอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มึงห้ามหยุดอันนี้คือ trick เลยเพราะเมื่อกี้กูทำมาแล้ว
โอเคพี่โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก้าสื่อไปเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย แล้วก็มึงหยิบไอ้นี่ไปไอ้เครื่องดำๆเนี่ยไว้คุยกับผีก้า
มาพี่ปะ
ผมจะ ผมเอาหนังสือไปทำไมอะ
เอาเอาไปเขียนหนังสือไงก้า
เออเออ
อ๋อเอาไว้เขียนหนังสือครับ
เอาเอาไปให้เอาไปให้เขาเขียนนะก้าก้าต้องเดินรอบห้องนะเขาจะเขียนคามือก้าเลย
ครับ
ใช่
จริงเดินเดินรอบห้องเลยเหรอพี่
เฮ้ย
ไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมูกูยังไม่ได้เข้ารีบหลบรีบหลบกูยังไม่ได้เข้า
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห
ทำไมผีมันเฮี้ยนจังอะพี่
ของจริงก้านี่มันคือของจริงแล้วที่เราได้เจอกัน
What the fuck อะไรเนี่ย
แต่ว่ากูเจ็บคอแล้วมี Strepsils ให้กูก่อนไหม
เยี่ยมขนาดนี้แล้วให้ผมไปขอลายเซ็นเถอะนะ
ใช่ไปขอลายเซ็นเขาเรา เอฟ ซี ไงโอตาโอตา
พี่พี่พี่อะไรวะเนี่ยเป็นน้ำโหรอดนะ
รอดรอดลำพู
Where are you?
พี่ไปถามทำไมอ่ะ
Where are you?
เดี๋ยวก่อนนะก้ามีรีโมทแอร์ใช่ไหม
มีพี่เอ้ย
ไอ้ก้าก้าหลบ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 ก้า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 หลบก่อนหลบก่อน ถ้าเขามามึงจุกตามโต๊ะนะ เออจุกตามโต๊ะนะ
เชื่อเจอผีอีกแล้วผมไม่ไหวแล้วเว้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหร้องล่ะ โอ้โหร้องล่ะชีวิตมาบ่อยจัดอะผมไม่กลัวผมไม่กลัวอ้า
Talk with me.
ไปไปพร้อมพร้อมพร้อมไปไป
โอเคครับ
Where are you?
โอ
Go.
้
เฮ้ย
How old are you?
นี่เป็นเปิดสวิตช์ไฟเหรอ
How old are you?
How old are you today?
Where are Where are you?
ก้าก้า
พี่ อะไรเนี่ยผมไม่กลัวผมไม่กลัว รอดพี่รอดรอด
รอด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 
ให้ผมไปวางสมุดไว้ไหนอะ
เออไปในห้องไปในห้องที่เขาเกิดอ่ะ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไปแหละตรงไปเนาะ
ก็เอาเอา เอาสมุดไปที่ห้องเขาเกิด
วางไว้ หน้าสมุดเลยเหรอวางเลยเหรอพี่
เออวาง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 ไว้หน้าวางไว้หน้ากลาง
กด F กด F กด F
ฮะ
วางวางข้างในวางไว้ข้างใน
เห้องไหนปลอดภัยอะพี่
มาอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดมึงนั่นไงกูบอกเลย
นี่นี่นี่เข้าห้อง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 
เชี่ยห้องน้ำด้วยสัตว์
ปิดประตูทำเหี้ยอะไรกูเข้าไม่ทันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยไหวแล้วพี่เต็มจะรอดไหมอะ พี่เต็มรอดไหมอะ
เสม
ใครปิดประตูให้ทิ้งกูเฉยเลย We are family ไงมึงเข้าใจคำนี้ We are family อ่ะ
We are family พี่
มึงจำตอนที่เราเล่นพับจีแล้วเป็นกุชชี่แกงกุชชี่แกงมึงไม่ได้หรอวะ
กุจิแกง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 เขาหลุดออกมาจากห้องไหนไอ้ก้าก้าก้าเอามากลางกลาง
หลุดออกมาจากห้องนี้แหละ หลุดออกมาจากห้องนี้แหละไม่แน่จากห้องไหนก็ได้ถ้าอยากให้รู้ต้องผีเขียนหนังสือกุชชี่แกงเบื่อ
กลางห้องแล้วนะ กุจิแกงหรือแป๊บนึงเราขาไอ้ก้ารีโมทแอร์ก้าก้าเอารีโมทแอร์ ก้าเดินเดินเดิน ก้าก้าไม่ใช่พี่ไม่ได้ให้ก้าวาง ไอ้ก้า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 ออกมาออกมา อ๋อไม่ไม่ไม่มีอะไร
How old are you?
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
เฮ้ยเขาตอบเขาตอบ เขาแก่เขาแก่เขาตอบว่าแก่เฮ้ยกล้ากล้ากล้าไปห้องนู้นห้องนู้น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 
เฮ้ย แม่อะไรเนี่ย มันดูจัดเลยอ่ะผมไม่กลัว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 
กล้า
พี่นโม
เข้าไปแล้ว
พี่นโมผมไม่ไหวแล้ว
กล้ากล้ามึงทิ้งกันนั้นเลยมึงทิ้งกันนั้นเลยไม่ได้ไม่มีประโยชน์ละไม่มีประโยชน์ละ
โอเค พี่เสียมรอดไหมอะ
เออ
รอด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 
ตอนนี้คือมี fingerprint กับเอ่อมึงตอบใช่ไหมตอนนี้กูคิดว่าน่าจะเป็น poltergeist ต้องเอาต้องเอากล้องมาก่อนมาตั้งไว้ตรงนี้
โบโตไกด์มาขยันเดินเลยนะกูถาม
อี เอ็ม เอฟ ตอนนี้ได้แค่สี่ ไม่ไม่ไม่ถึงมี
ใช่
อี เอ็ม เอฟ level ห้ามันก็ไม่มันก็ไม่ไม่ตรงประเด็น
ใครเอาเกลือมาอย่าลืมเอาเกลือไปโรยหน้าห้องนะ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหนังสืออีกทีหนึ่งแล้วก็กลับเลยเพราะว่าถ้าหนังสือไม่เขียนแสดงว่าเป็น poltergeist
อุ้ยสติหมดแล้วอ่ะ
คือมึงจัดแจงหน้าที่กูครบเลย
พี่เราสติหมดแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เราพยายาม
สติในเกมเหรอ
ชีวิตจริงเนี่ย
สติผมก็หมดเหมือนกันในชีวิตจริงอ่ะ
เอาเป็นว่า เอางี้เอางี้เดี๋ยวเรารีบเข้าไปถ้าหนังสือไม่เขียนออกมาเลยวิ่งออกมาเลย
กล้าคือพี่กลัวมากอ่ะ
พี่พี่ผมก็กลัวเหมือนกัน
ฮัลโหล
พี่เสม
ฮัลโหลเส
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เพื่อนสบาย
โอ้
สัตว์เอ้ย
เกือบแล้ว
ไปเดี๋ยวไปดูหนังสือก่อนเขาเขียนป่ะ
เขาเขียนเขาเขียน
โอ้ยเขาเขียนถอยถอยกล้ากล้า spirit spirit ธรรมดากล้าถอยเลย เขาเขียนหนังสือเขาเขียนหนังสือเอ๊ะ กล้ากล้า เดี๋ยวสัก
ระวังระวังระวัง
ไอ้เหี้ย
ทำไมธรรมดาแล้วเขามาโหดจังอะพี่
พี่เห็นอยู่บ้าน
เออสปิริตธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
โยโยโยพี่โย
พี่ถึงรถแล้ว
<laughs> พี่ถึงรถแล้ว
ไม่ต้องมานะไอสัตว์กูอยู่ท้ายด้วยไอ้นั่นไงเหี้ยกล้ากล้ากล้านี่กล้ากลับมานี่
โอ้ยอะไรเนี่ย มันดุมากเลยอ่ะกูจะออกได้อยู่แล้วเมื่อกี้ เสียงอยู่ใกล้ป่ะเมื่อกี้อยู่หน้าประตูเลยอ่ะ อ่าผมไม่ไหวแล้ววะ
ตำรวจอะ
อ๋อ
มีคนถ่ายรูปด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อ๋อ
คือ
อ๋อ เราต้องเขียนอะไรบ้างอ่ะพี่
ไม่อะไรกะ
พี่เหนื่อยของจริงพวกมึงอยู่ด้วยกันมีความสุข
<laughs>
พี่ก็ต้องทุดงคนเดียวสุขแล้ว
วันนี้กูไม่ค่อยสบายด้วยตื่นเก้าโมงเช้า
บอกกล้าบอกกล้าว่ามีอะไรบ้างอ่ามี fingerprint มี spirit box แล้วก็ ghost writing กล้า
Spirit Box Ghost Light Ghost Writing ผีอะไรอะพี่
ใช่ใช่แล้วก็ ghost writing ใช่ผีคือ spirit spirit ธรรมดาวิญญาณธรรมดาเลยกล้า
สปิริต
อันนี้คือวิญญาณธรรมดาจริงเหรอเนี่ย
ใช่วิญญาณธรรมดากล้า
What the fuck
โอเคกล้าเติมเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่
โอเค
โอ้โห จะบ้าตาย
เออแล้วกล้าจะไปเล่นอะไรต่อหรือกล้าจะเล่นกับพี่ก็ได้นะ
ผม ผมน่าจะนอนช็อกอยู่อะ
มันไม่น่ากลัวกล้าอันนี้มันการแสดงของเรา
โอเค มันคือการแสดงของเราพี่
อ่ะโอเคเลิกตีสองนะงั้นเลิกตีสอง
พี่พี่ขอร้องละ อ้า